ฉีดออนซอนครั้งสุดท้ายปล่อยเลย
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
แล้วเป็นยังไงครับ
ติดดกตุ๊บเลยนะ
เอ้า
จะ
เหรอ
เออมันมีส่วนน้อยไง
ไม่ไม่มีน้ำลดจนไม่ไปดูอ่ะ
ไม่ไปดูอ่ะ
เดือ
ทิ้งเลยเหรอ
ปล่อยเลยฉีดปล่อยเลยไม่มีน้ำลดอ่ะแปลงแปลงที่ราชพฤษภาค่ะ
ทิ้งเลย
งอน
อืมบอกปล่อยมึงได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอา
แล้วทีนี้
เดือน
พอ
เป็นไง
ไม่ไปดู
เดือน วันที่เก้าวันที่เก้านะไปดูอุ้ยอุ้ยมันติดเยอะ <laughs> ติดเยอะเลย
เหรอ
<laughs> เลยไปรดน้ำเอาฉีดยาเอา <laughs> ตรงนั้นอ่ะมันแล้งเลยนะมันแล้งน้ำไม่ลด
แล้งยันกรกฎาลองคิดดูได้ซื้อน้ำลด
พี่ซื้อน้ำอ่ะสามรถพันสามรถพันอ่ะเอามาลงอ่ะลงแล้วก็ปล่อยลงลงแล้วก็ปล่อยเลยอ่ะแต่มันยังไม่รอดอ่ะคือบอกเออไม่ไหวแล้วปล่อยเลยปล่อยแปลงนึงไปดูอีกทีเนี่ยเดือนกว่าไปดูอีกทีว่าปล่อยทิ้งแล้วดกดก
เหรอ
<laughs> ดกมากไปดูได้เลยเดี๋ยวจะว่าโกหกไป
จะ
อ๋อ
ดูที่สวนได้เลย
จะ
วันนี้ได้ดูไหม
พาไป
เออ
จะพาไปดู
เออจ้ามาดูแปลงนี้จ้ะร้อยยี่สิบต้นใช้ออนซอนไปสามครั้ง ตอนนี้กำลังติดเม็ดนะคะ ออกดีทุกต้นเลยจ้ะ ฉีดออนซอนไปสามครั้ง ต้นใหญ่